ครับผมรีวิว Sonic หนึ่งสองห้า สีแดงหลอนนะครับ ก็แดงล้อแดงนะครับวันนี้ รถเก็บสภาพให้ใหม่ทั้งคันนะครับ เครื่องอะไรเซ็ตให้ใหม่นะครับ เป็นลูก หกสิบห้า ชักสามนะครับ ไล่คาบูอินโปครับ ก็เครื่องจบๆแล้วนะครับ รอบคันก็ประมาณนี้นะครับ สีแดงสวยๆนะครับ มีชุดสีมีเบิกครับมีเบิกใหม่ให้บางชิ้นนะครับ บางชิ้นก็มีการบิ้วให้ใหม่นะครับ เบาะหุ้มให้ใหม่นะครับ เบรกหลังแปลงเป็นดัมให้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้นะครับ เบรกอยู่นะครับ ฝาเครื่องสี สองเค นะครับ เป็นโลโก้แดงนะครับ สะท้อนแสงนะครับ หม้อน้ำ ซี บี อาร์ นะครับ เครื่องนี่ครับชักสามนะครับ ขับสนุกครับ ดันมันแน่นอน จานเป็นจานจอดนะครับ ปั๊มเบรกเป็นปั๊มทองนะครับ เป็นใส่สายถักให้ปั๊มบนเบิกให้ใหม่นะครับ สวิตช์กุญแจเบิกให้ใหม่นะครับ ระบบไฟใช้งานได้ ครบทุกระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟหลังไฟเบรกนะครับ นี่นะครับ ก็สภาพประมาณนี้ครับ องค์ประกอบตัวรถสภาพรถก็แบบ เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ เพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นท่อ ท่อแดงสายสี่นะครับไส้แป๊บนะครับลั่นๆนะครับ ฟังเสียงกันเลย สตาร์ทง่ายนะครับ เสียงท่อลั่นๆเครื่องเงียบๆนะครับ นิ่งๆนะครับ นี่ครับเสียงเครื่องครับ นิ่งๆนะครับ อ่าเอามือท่ออุดท่อให้ฟังเสียงเครื่องครับ บิดติดมือครับอัตราเร่งดีมากนะครับ นี่นะครับ เครื่องเรียกได้ว่าแบบแน่นๆนะครับแน่นๆ แบบดันๆแบบดันรูนะครับอ่า ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับแต่ว่าเครื่องแน่นแน่นอนครับ เซตให้ใหม่เรียบร้อยแคมตามสเปคนะครับ ฝาเซตกำลังอัดให้พอดีพอดีนะครับ ครับสภาพรถนะครับสวยๆนะครับ สีเงาๆนะครับชุดสีนะครับ นี่ครับ เงาๆนะครับก็มีแตกบ้างมีรอยบ้างนะครับตามการใช้งานบางชิ้นนะครับไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับยังสวยอยู่นะครับ องค์รวมสวยนะครับ โอเคครับ นี่ไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวติดนะครับ ไฟท้ายติดนะครับ บิดมันมากเลย ขนาดไม่ได้ขับนะเนี่ยขนาดจอดสตาร์ทเฉยๆ ตึงๆโอเค ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ บิดเร่งยาวๆไม่ได้เดี๋ยวข้างบ้านด่าเอานะครับมันดังนะครับก็ต้องเข้าใจนะครับแต่ว่าขับสนุกแน่นอนโอเคครับ